ถ้ำหลวงงดงาม ลือนามหอมกระเทียม ลำไยรสเยี่ยม พระเจ้าเสลียมหวานเลิศล้ำ น้ำตกงามแท้ แค่หลวงงามตา บูชาพระเจ้าตนหลวง บวงสรวงพระบาทสามยอด สำนักงานที่ดินจังหวัดลำพูนสาขาบ้านโฮ่ง ตั้งอยู่บนถนนลำพูนลี้ ตำบลบ้านโฮ่ง อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน นอกเหนือจากการให้บริการด้านที่ดินแล้ว การอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน เป็นสิ่งที่สำนักงานที่ดินให้ความสำคัญไม่แพ้กัน สำนักงานที่ดินจังหวัดลำพูนสาขาบ้านโฮ่ง ผ่านการรับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก จี อี ซี ซี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมีการบริหารจัดการห้องน้ำภายใต้มาตรฐาน เอช เอ เอส โดยได้รับการรับรองส้วมสะอาดได้มาตรฐานจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้มีการปรับปรุงห้องน้ำสำหรับประชาชนให้สวย สะอาด เพียงพอ และปลอดภัย น่าใช้บริการอย่างต่อเนื่องเสมอมา ห้องน้ำสำหรับประชาชนของสำนักงานที่ดินจังหวัดลำพูนสาขาบ้านโฮ่ง ตั้งอยู่บริเวณด้านหลังสำนักงาน ไม่ลับสายตา การออกแบบเน้นความโปร่ง อากาศถ่ายเทสะดวก มีทางลาด ห้องน้ำมีสามห้อง แยกหญิงชาย โถปัสสาวะสองโถ และห้องน้ำสำหรับคนพิการ ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ และเพศทางเลือกจำนวนหนึ่งห้อง โดยมีการแบ่งโซนอย่างชัดเจน เราได้คำนึงถึงความปลอดภัย หากเกิดเหตุฉุกเฉินในห้องน้ำ โดยได้ติดตั้งกิ่งเรียก กรณีต้องการความช่วยเหลือ เมื่อสัญญาณไฟและเสียงดังขึ้น เจ้าหน้าที่จะรีบเข้าไปช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที และเพื่อลดปริมาณเชื้อโรคที่เข้าสู่ห้องน้ำ เราได้มีการเตรียมรองเท้าแตะไว้เพื่อสับเปลี่ยนก่อนเข้าใช้บริการ เพื่อให้การทำความสะอาดเป็นไปอย่างต่อเนื่อง เราได้มีการตรวจตราอย่างสม่ำเสมอ มีการจัดเตรียมสบู่ไว้ ทั้งบริเวณห้องน้ำ และบริเวณหน้าสำนักงาน มีการใช้ถังขยะแบบมีฝาปิด เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค และตั้งอยู่บริเวณที่สะดวกแก่การใช้งาน มีการใช้ถังขยะอัจฉริยะ ระบบเซ็นเซอร์ เพื่อลดการสัมผัส ห้องน้ำมีการระบายอากาศที่ดี แสงสว่างเพียงพอ สามารถมองเห็นได้ทั่วบริเวณ ทำให้ห้องน้ำสะอาดและแห้ง ในส่วนของสุขภัณฑ์และสายฉีดชำระ สามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ พื้น ผนัง เพดาน โถส้วม ที่กดโถส้วม โถปัสสาวะ สะอาดไม่มีคราบสกปรก อยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งาน มีน้ำสะอาดใช้ตลอดเวลา โดยมีการติดตั้งถังสำรองน้ำไว้อย่างเพียงพอ สภาพท่อระบายสิ่งปฏิกูล และถังเก็บกักไม่รั่ว แตก หรือชำรุด ห้องน้ำพร้อมใช้งานตลอดเวลาที่เปิดให้บริการ ประตูที่จับเปิดปิด และที่ล็อกด้านใน สะอาด อยู่ในสภาพดี สุขภัณฑ์ต่างๆ ลูกบิด ประตู ทำความสะอาดด้วยน้ำยาทำความสะอาดที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยมีการใช้สาร อี เอ็ม ช่วยย่อยสลาย มีการเพิ่มพื้นที่สีเขียวบริเวณห้องน้ำ มีการรณรงค์ให้ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและประหยัด เรามีความห่วงใยประชาชนผู้มาใช้บริการ โดยมีการประชาสัมพันธ์กลโกงมิจฉาชีพในรูปแบบต่างๆ รวมถึงองค์ความรู้ด้านที่ดินไว้บริเวณห้องน้ำ นอกจากนี้มี คิว อาร์ Code ให้ผู้ใช้บริการได้แสดงความคิดเห็น เพื่อเราจะได้นำไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น เพื่อสุขภาพ เพื่อความเพียงพอ และเพื่อความปลอดภัย ภายใต้มาตรฐาน เอช เอ เอส สำนักงานที่ดินจังหวัดลำพูนสาขาบ้านโฮ่ง มุ่งมั่นเป็นอย่างยิ่ง ที่จะพัฒนาการดำเนินงานในทุกด้านอย่างดีที่สุด ด้วยหัวใจที่พร้อมให้บริการ